สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับในเกม Star Citizen นะครับในการแนะนำยานอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเค ใครดูคลิป ไอ เอ อี วันแรกไปแล้ว ผมก็บอกแล้วว่ามันมียานลำใหม่มาแล้วแล้วผมก็ซื้อมาแล้ว ก็คือข้างหน้านี้นะอ่ะ จริงๆ ถ้าช่วงเนี้ยเขาจะแจกให้ทุกคนเล่นฟรีนะครับ เล่นไอยานลำนี้ฟรี แต่ว่าผมก็เอออัปเกรดไปนะครับ เสียแค่ ไม่กี่ร้อยบาท <laughs> ยานอยู่ข้างหน้านี้นะครับ คืออ่า Outland นะครับ Nomad เป็นยานไซส์สองนะครับ เป็นยานอเนกประสงค์ลำหนึ่งเลย แล้วก็ใช้งานค่อนข้างได้ดีมากๆนะครับ ก่อนอื่นเลย ไออยู่ข้างหน้านี้นะทำไมของผมเป็นสีขาวนะครับทำไมในคลิป ไอ อี ถึงเป็นสีดำ อันนี้คือผมเปลี่ยน skin นะครับ ซื้อ skin ไอ อี มาใส่นะครับฮะ แล้วก็อาวุธจะแตกต่างไปเพราะว่าผมทำการ modify ยานเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนอาวุธแล้วก็เปลี่ยนเกราะนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ภายในนะครับ ให้มัน อ่าทนทานยิ่งขึ้น แล้วก็รองรับอาวุธที่ผมติดตั้งนะครับ โอเค ตัวยานนะครับ อาวุธดั้งเดิมเนี่ย มันจะเป็นเลเซอร์ repeater นะครับ ให้มา อ่าสามกระบอกนะครับ ก็คืออยู่ข้างบนสองนะครับ อันนี้ แล้วข้างล่างหนึ่งนะครับ เป็นปืนไซส์สองแต่ติด gimbal ให้นะครับ ถ้าถอด gimbal ออกเป็นปืนไซส์สาม ซึ่งผมถอด gimbal ออกและติดเป็นปืนไซส์สามนะครับ ด้านบนยังเป็นเลเซอร์ repeater แบบเดิม แต่ว่า ด้านล่างเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นเอ่อ distortion repeater นะครับ ซึ่งเป็นปืนสำหรับลดเกราะโดยเฉพาะ อ่ะ อาวุธทั้งหมดเน้นป้องกันตัวแต่ก็ยิงเอาตายเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค ยานลำนี้ก็ flight ready แล้วนะครับ อ่า เวลายานลำนี้จอดจะไม่ใช้ ขาสกีแตะพื้นนะครับ จะเป็นระบบ hover นะครับ นี่ ส่วนที่คุณเห็นควันขโมงโฉงเฉงนี้เพราะว่าผมสตาร์ทเครื่องยนต์ยานเอาไว้เนื่องจากว่า patch เนี้ย มี bug นะครับ ถ้าคุณจอดยานกับพื้นดาวแล้วดับเครื่องยนต์นะครับ มันลงไปแกนดาวเลยนะครับ <laughs> เป็น bug เดี๋ยวเขาก็แก้นะครับเพราะค่าจะเป็น bug อ่า ไม่ไม่ใหญ่โตมากแต่ก็ก็ bug อยู่นะครับอ่ะ เค landing gear เป็นแบบ hover นะครับ ดังนั้นเราสามารถมุดผ่านไปได้นะครับนี่โอ้ติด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 นะครับ แล้วก็พับเก็บเข้าไปข้างในนะครับ อ่า มีปืนให้ด้านข้าง อันนี้เป็น missile size สองนะครับ ผมใช้เป็น Thunderbolt แบบของเดิมไว้นะครับ มีอยู่แปดลูกนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็นแบบติดเข้าในตัวเลยนะ แล้วก็หน้าตายาน เดี๋ยวถ้าเห็นโดยรวมทุกคนก็จะออกนะว่ามันคล้ายคล้ายยานลำหนึ่งมากนะครับฮะ ไอ้ลำนี้พวกผมจะเรียกมันว่ากระบะนะครับ เพราะว่า ด้านหลังอ่ะมันเป็น ramp cargo อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันเป็น open air ครับ มันจะเหมือนพวกกระบะวีโก้แถวบ้านเรานะครับ <laughs> แล้วยกลงมาได้นะครับนี่ ด้านหลังสามารถขนของได้ถึง ยี่สิบสี่ เอส ซี ยู นะครับ ซึ่งก็มากเลยระดับหนึ่งนะ แต่ก็ไม่มากพอ แต่ที่มันเด็ดกว่านั้นคือ มันกว้างแล้วมันมีพื้นที่มากพอนะครับ ให้ อ่าเราสามารถขนรถขนาดเล็ก เช่นรถ ไอ้รถ J-Cat Golf นะครับ ที่เป็นรถกอล์ฟหรือว่ารถขุดแร่อย่าง J-Cat Rock นะครับ อ่า สามารถขนขึ้นลำนี้ได้นะครับ สบายมากเลย ซึ่งตอนนี้ยังมีข้อเสียตรงที่ว่าอาการ desync นะครับทำให้รถกับยานบางทีมันเด้งดึงเด้งดึงกันนะครับ แต่ก็พอขนขนไปได้นะครับ เป็น ramp ลงมา น่าจะมี tractor beam ด้วยนะ ผมเห็นตรงตุ่มบนเนี้ย ผมคิดว่าน่าเป็น tractor beam สำหรับเอาของกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ดึงของไว้ ด้วยความที่ว่าของมันอยู่ข้างนอกยานนะครับ ดังนั้นถ้าไปเล่นจริงผมคิดว่าถ้าโดนยิงข้างหลังอ่ะ ของน่าจะเสียหายและกระจายไปนะครับ แต่แน่นอนเพราะว่าของอ่าพื้นที่มันอยู่ข้างหลังยานนะ ทำให้ มีพื้นที่มากพอในการที่จะสามารถขนของไปมาได้นะครับฮะ เวลาเข้ายานลำนี้นะครับ จะเข้าจากฝั่งซ้ายนะครับ มันจะมีประตูนี้นะครับซูมไปจะเขียนว่า Access Ladder นะครับ ซึ่งถ้าใครใช้ skin สีดำนะครับ skin jungle หรือสักอย่างเนี่ย มันจะมืดไปเลยนะครับ จะหาไม่เจอนะครับ <laughs> อันนี้ก็สามารถ เปิดมาได้นะครับนี่ มันจะดูหรูหราหน่อยนะครับ ปึ๊บ เมื่อเข้ามาข้างในนะครับ โซนแรกนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ มันจะมีช่องสำหรับมอง อ่าท้ายนะครับ ดู cargo นะครับ สามารถสั่ง cargo เปิดปิดได้นะครับ นะมันจะมีคำสั่งคำสั่งอยู่ข้างบนนะครับ แต่ไม่มองข้างล่างอันนี้ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็พอมาฝั่งนี้นะครับ มันจะเป็นส่วน component นะครับ ที่ติดตั้งอยู่ อันนี้อะไรวะ ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำอ่า นั่งได้นะครับ ขี้ได้ มีมีดโกนหนวดให้ด้วย อ้าว นั่งเฉย ลุก ฝั่งตรงข้ามจากห้องน้ำนะครับ อันนี้ airlock เหรอ มันเขียนว่าอะไรกันวะล็อกเกอร์ อ่า ตู้เก็บของนะครับ อ่า ปิดไป ปึ๊บ พอเข้ามาอีกโซนหนึ่งนะครับ ตรงกลางนี้ อันนี้จะเป็นโซนสู่อยู่อาศัยนะครับ อ่า Nomad สามารถอยู่อาศัยในยานได้เลยนะ มีเตียงนอนให้นะครับ นี่มีทีวงทีวี มีที่นอนนะครับ ไอ้พวกนี้เป็นของตกแต่งนะครับ อย่าไปสนใจอะไรมาก ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย หนังสือ น่าจะเป็น Easter egg สักอย่างนะ เดี๋ยวค่อยไปสืบ <laughs> อ่า ฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะมีส่วน ห้องครัวให้เรียบร้อยนะครับ มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ มีของกินให้ ซึ่งยังกินไม่ได้สักชิ้นนะครับ มีเก้าอี้ให้ด้วย อยากเอาของว่าง นี่ เปิดปิดเก้าอี้ได้นะครับ ก็อยู่อาศัยได้เลยนะครับ ด้านบนนี้ก็เปิดนะครับ นี่มี component ซ่อนอยู่สองตัว ก็ยานลำนี้เดี๋ยวผมไปดู กำไลข้อมือทีหนึ่งนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เข้ามาอีกอันนี้เป็นห้องนักบินแล้ว ห้องนักบินนะครับ ค่อนข้างจะกว้าง เปิดโล่งมากนะครับ รู้สึกยานหลังๆห้องนักบินจะเปิดโล่งหมดเลยนะครับ <laughs> ฟึบ อ่า นี่ panel ไป touch screen นะครับ ตอนนี้น่าจะยังใส่อะไรไม่ได้นะครับแต่กดกดได้นะครับ เห็นไหมเปิดโล่งนะครับ มีโครงนิดหน่อยแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้หน้าตายานเรา นี่ ห้องนักบินจะ ยุบเข้าไปในลำตัวนะ ไม่ไม่ได้เด่นออกมานะครับ มันเป็นข้อดีไป นี่ยิงเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว โอเค ถึงตอนนี้หน้าตาเริ่มคล้ายยังนะครับ ใช่ครับ มันคล้ายๆยานที่ชื่อว่าเอ่อ S เอ เอส พี Explorer ในเกม Elite Dangerous นะครับ เหมือนมาก <laughs> สองเดียวกันเลย โอเค บินขึ้นนะครับ นี่ ผมไม่แน่ใจว่า landing gear มันให้กำลังในการลอยตัวด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าอย่าง เอ่อ Prowler นะครับ ไอ้ตุ่มๆด้านล่างนะครับ ที่ใช้ hover อ่ะ มันให้กำลังเหมือน อาร์ ซี เอส Thruster ได้นะครับ แต่ลำนี้ไม่แน่ใจ นี่ครับเก็บเข้ามาปั๊บ แหมตัวแบนแล้ว ตอนนี้ลำนี้ยังบั๊กเชื้อเพลิงอยู่นะครับ คือ อัตราการเผาผลาญเชื้อเพลิงมันเร็วเกินไปนะครับ ก็เช่นเดียวกับ Mercury Star Runner นะครับ มันผ่านค่อนข้างเร็วเกินไป เพราะว่าถ้าเทียบกับยานที่เล็กกว่าหรือว่าคันลาสนะครับ มันไม่เร็วขนาดนี้นะ อ่า ส่วนใครถามว่ายานลำนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ อ่า War Bond อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ส่วน Store Credit อยู่ที่ แปดสิบ นะครับ แล้วก็ถ้าให้ผมเดา ผมเดาว่ามันไม่ได้ขายตลอดนะครับ คือขายเป็นเฉพาะบางช่วงนะครับ แล้วก็มีเป็น Starter Pack ให้ ลำนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับยาน Starter ลำหนึ่งนะครับ ที่ ผู้เล่นต้องการเล่นสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เน้น ทำงานนะครับ ผมมองว่าลำนี้เน้นทำงานมากกว่านะ แม้ว่าจะติดอาวุธเนี่ย ได้ถึงไซส์สาม ดูหนักๆก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็การขับเคลื่อนลำนี้เนี่ย อ่า เรื่องการเร่งความเร็วอ่ะ ไม่กลางๆนะครับ ไม่ได้เร็วมากนะครับ thruster มีแค่สองตัว แต่ปัญหาคือการเบรกของยานลำนี้คือ thruster reverse thruster นะครับ ด้านหน้าเนี่ย มันก็ค่อนข้างเบานะครับ มันไม่ได้ อ่า ให้กำลังมากพอที่จะให้แบบหยุดยานได้เร็ว หรือว่าทันทีทันใดนะครับ รวมถึง maneuver thruster ส่วนอื่นๆก็ด้วยนะ การสไลด์นะครับค่อนข้างช้านะครับ ขึ้นลงก็กลางๆนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกคือมันเป็นเหมือนรถกระบะนะครับลำนี้ <laughs> ดังนั้น อ่า มันให้กำลังเยอะ แต่ ความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยก็ drop ลงมานะครับ โอเค เรามาดูส่วนของ component ยานนะครับ โอเค component ยานอันนี้ missile นะครับ อันนี้ดั้งเดิมเลยเป็น Strike Force นะครับ เป็น Electromagnetic นะครับแปดลูก Propulsion Quantum Drive เป็นไซส์หนึ่งนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนยังวะน่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าพวก System อะผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ cooler สองตัวนะครับ เป็นไซส์หนึ่งนะครับ Shield Generator สามตัวนะครับ เป็นไซส์หนึ่งเหมือนกันนะครับ Power Plant ไซส์หนึ่งนะครับ ของทั้งหมดไซส์หนึ่งแต่จุดเด่นคือ shield สามตัวนะครับ ซึ่งให้ความหนาของเกราะตัวยานเนี่ย มากในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่ายาอ่าไซส์หนึ่งก็จริง แต่ติดหลายตัวมันก็หนาขึ้นหนาขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ cooler สองตัวก็โอเคนะครับ อาวุธนะครับ slot size สามนะครับ ถ้าติดปืนไซส์สองนะครับ ก็คือแบบดั้งเดิม ข้อเสียคือคุณต้องเปลี่ยน power pan นะครับ อย่างผมบอกคือถ้าแต่งแบบผมอะติด shield เอฟ อาร์ หกสิบหก นี้นะครับ ซึ่งเป็น shield ระดับ military นะครับให้อัตราการ gen ที่ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ถ้าติดเป็น industrial หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็จะหนาขึ้นนะครับ แล้วก็อาวุธผมติดเป็นไซส์สามนี้นี่นะครับ คุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยน power pan นะครับ อันนี้ผมใช้ เจ เอส สามร้อย คือ top เลย คือให้พลังงานมากที่สุด แต่แลกมาด้วยการปล่อยคลื่นรังสีที่มากที่สุดนะครับ เพื่อรองรับอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ คือถ้าคุณติดแบบผมอะยังไงก็ต้องติดเปลี่ยน power pan นะ เพราะ power pan แบบเดิมอะออกแบบมาสำหรับทุกอย่างที่soft และกลางๆนะครับ แต่ถ้าติดแบบหนักก็ต้องเปลี่ยนนะครับอ่ะโอเคครับ ก็จบกันไปกับ preview ยาน Nomad นะครับ เป็นยานลำใหม่ ซึ่งมาใน patch นี้เลยคือ สามจุดเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ มาเพราะ Star Runner แต่ Star Runner มันอยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับ Nomad ก็คือเป็นยาน Fairlady มาเลยนะครับ โดยรวมเป็นยานคล้ายๆเหมือนยานฟิก frigate เนาะ ยาน multi-purpose นะครับ ระดับ ผมนับว่าระดับเล็กดีกว่านะครับ ยังไม่ถึงกลางนะครับ ถ้ากลางต้องเป็น Cutlass กับ Freelancer เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่น multi-purpose นะครับ มันก็จะมีระดับกลางเป็นอ่า Avenger Titan นะครับ เป็นตัวเลือกหนึ่ง แล้วก็ Reliant นะครับ แต่ว่า Reliant เนี่ย จะไม่มีเตียงนอนมั้งถ้าไม่ผิดนะครับทำให้ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ แต่ Titan มันอยู่ได้นะครับ แต่คุณต้องการสเกลที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มเงินนิดนึง <laughs> เหมือนว่าขายของเลย ก็เหมือนขายของแหละ ก็จะกลายเป็น Nomad ลำนี้นะครับ ก็จะมี cargo ที่มากขึ้น อาวุธหนักขึ้นนะครับเชื้อเพลิงมากขึ้นทุกอย่างเพิ่มอีกเกือบเท่าตัวนะครับ แต่ Avenger Titan อ่ะ ถ้าเทียบกันอ่ะ Avenger Titan สามารถติดอาวุธที่หนักกว่าได้นะครับ อันนี้จะเบากว่า แต่ว่าให้กำลังที่มากกว่าเพื่อเน้นการทำงานครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการยานที่สามารถขนรถได้เงี้ย แล้วแบบ ตังค์ไม่พอที่จะซื้อ Cutlass นะครับ ก็มาซื้อลำนี้มันก็ขนรถได้นะครับ โอเคบอกการเล่นคนเดียวนะครับลำนี้ โอเคงั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ เอาไว้เจอคลิปไปนะครับ